วันนี้มีพัสดุ2กล่องใหญ่ๆนี่ค่ะ ส่งมาที่บ้านจ่าหน้าซองถึงคุณรตี ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ เราไม่ได้สั่งซื้ออะไรออนไลน์เลยเนี่ย ไม่รู้ใครส่งอะไรมาให้ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ เปิดดูทีละกล่องว่ามีอะไรอยู่ข้างใน ตามมาดูเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องแรกกันนะคะ ว่ากล่องนี้คืออะไร ยกดูก็ไม่ค่อยหนักนะคะ ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ ไม่รู้ส่งมาจากไหน ค่อยๆเปิดดูแล้วกันนะคะ มารอลุ้นกันค่ะ ว่าจะยังไง ใครส่งอะไรมาให้ เปิด ค่อยๆเปิด <laughs> นะคะ นี่ค่ะ เทปกาวมาอย่างดี เปิดค่ะ อะไรเนี่ย แกะดูแกะดูแกะดูค่ะ ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน นะคะ ข้างในมีถุงพลาสติกเนี่ยใส่มาอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ ใส่กล่องใหญ่เบ้อเร่อบาร่ามาเลยนี่ค่ะ ที่อยู่ข้างในเนี่ยไม่มีอันนี้ไม่มีอะไรเลยนี่ค่ะถุงเนี้ยเดี๋ยวมาดูในถุงดูในถุงค่ะว่ามีอะไรนะคะ ดูค่ะ เปิดออกมา N N N อะไรเนี่ย ยังมีถุงอีกหลายหลายถุงนะคะ ถุงที่หนึ่งค่ะ นะ ถุงที่สองหรือที่ซ้อนถุงมานะคะถุงที่สองค่ะ อันนี้ถุงที่สาม ใส่อะไรมาเนี่ย อ้าวถุงนี้ อันเนี้ยเป็นปลาเส้นเป็นปลาแดดเดียวนะคะ ที่เห็นในถุงนี้คือปลาเส้นสมุนไพรจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลาแปรรูปบ้านโพตากหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านผืออำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งหมู่บ้านโพตากนี่นะคะเขาอยู่ติดเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะอยู่ทางด้านหน้าเขื่อนนะคะแล้วเขามีปลาน้ำจืดหลังจากนั้นกลุ่มแม่บ้านหรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเขาก็จะนำปลามาแปรรูปนะคะซึ่งในหมู่บ้านเนี้ยเขาจะแปรรูปปลามีหลากหลายชนิดค่ะมีปลาส้มปลาเส้นสมุนไพรหรือปลาแดดเดียวปลาร้าปลาร้าสับปลาร้าบองอะไรเหล่านี้นะคะมีหลากหลายชนิดค่ะ แต่ปลาเส้นสมุนไพรหรือปลาแดดเดียวเนี่ยคุณรตีเคยซื้อมารับประทานหลายครั้งแล้วค่ะ ถูกอกถูกใจนะคะรสชาติอร่อยเป็นอบสมุนไพรแล้วก็มี เม็ดงานะคะ เคลือบด้านนอกด้วย เวลาเราเอาไปอบหรือไปย่างหรือไปทอด แล้วมากินกับข้าวเหนียวร้อนๆหรือทานกับข้าวต้มอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยค่ะ สั่งมาหลายรอบแล้วค่ะเอาไปฝากเพื่อนฝูงเขาก็ว่าอร่อยนะคะ ถ้ายังไงถ้าใครสนใจลองติดต่อดูนะคะเนี่ยเดี๋ยวคุณรตีจะใส่ชื่อลงไปด้วยนะคะ อยู่ใต้คลิปนี่แหละ จะใส่ชื่อลงไปว่าเป็นผลิตภัณฑ์ หรือว่าเป็นโอท็อปของอบต.หรือกลุ่มแม่บ้าน ตำบลบ้านผืออำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะคะ รับรองไม่ผิดหวัง เขาก็มีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นด้วย มีปลาเส้นปลาแดดเดียว ปลาส้ม ปลาร้าปลาร้าสับปลาร้าบองอะไรเขาก็มีนะคะลองเข้าไปหาดูตรงเนี้ย เดี๋ยวคุณรตีจะติดเบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วก็ ใส่ชื่อของกลุ่มแม่บ้านนี้ไว้ด้วยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังอร่อยค่ะ โดยเฉพาะปลาเส้นเนี่ยปลาแดดเดียวรับรองนะคะ อร่อยค่ะ